พวกผมก็พูดไม่ได้ทหารทุกคนพูดไม่ได้เพราะอะไรเพราะเรามีกฎระเบียบมีวินัยเอาไปแบบเป็นร่างก็มีเอาไปแบบเป็นชิ้นส่วนก็มี
อุตส่าห์ตีมาได้เรามาทำเสียหมดเรามาขายชาติกันเองโอ้ไร้สาระ พวกคอร์รัปชันนะตัวดี
ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย บางคำพูดนะพวกผมก็พูดไม่ได้ทหารทุกคนพูดไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเรามีกฎระเบียบมีวินัย พูดไม่ได้ ถ้าพูดไปผิด เพราะเราอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย ของรัฐไทย ของประเทศที่เรารักและเคารพและหวงแหน
มันอุตส่าห์ตีมาได้เรามาทำเสียหมด เรามาขายชาติกันเองโอ้ไร้สาระ พวกคอร์รัปชันนะตัวดีพวกนั้น น่าจะยิงให้ตาย
พูดไม่ได้พี่น้องอย่าพูดแบบนั้นไม่ได้ เราพูดได้แต่พอพูดได้ถ้าพูดแล้วเป็นภัยต่อเราอย่าพูด เดี๋ยวเราจะเดือดร้อน
พวกคอร์รัปชันมันก็ไม่
ก็ สวัสดีนะครับพี่น้องทั้ง
พวกเรา
8,800 คน
ฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง
8,000 แล้ว
ที่เข้ามานะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทหาร
อยู่แดนไหน
ที่อัดอั้นตันใจนะ ผมรับไม่ได้ที่เราจะเสียแผ่นดิน ใช่ครับ เจ็บ ผมมั่นใจนะไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะทหารทั้งประเทศนะ ก็จิตใจเหมือนผมนะ รู้สึกเหมือนผม
โอ้
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณ นั่น พี่ทหารก็อยู่บนไลฟ์ครับ ความรู้สึกผมกับพี่น่าจะเหมือนกันณตอนนี้นะ ชีวิตเพื่อนเรา ชีวิตน้องพี่ ที่เสียไป ผมคิดมาตลอดนะครับว่าผมเกิดมาเป็นทหารผมได้ทดแทนคุณแผ่นดิน ได้ทำงานเพื่อแผ่นดิน และผมก็เปิดดู คลิปที่บอกว่า เราเกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้ได้ทำอะไร ให้กับผืนแผ่นดินนี้บ้าง หนึ่งชีวิตของเรา ความภาคภูมิใจ ที่ได้ทำเพื่อแผ่นดินนี้ เราเสียชีวิตไป เราได้สร้างอะไรไว้ผืนแผ่นดิน บ้านเกิดเมืองนอนเรา ผมภูมิใจตลอด ผมได้ใส่ชุด ที่ พระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน ทำงาน เพื่อพระองค์ท่าน ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน มันเจ็บปวด ทำไมทหารถึงยอมแลกชีวิต ก็เพราะแบบนี้ครับเพราะเราอุดมการณ์เดียวกัน10 ปีแล้วครับ เกือบ10 ปีแล้วที่ผม ไม่ร้องไห้อยู่ในใจแบบนี้
มันสะอึก